หวังความสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปที่ไหนมันก็ไม่มีอันนั้นเพียงอาศัยไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นสิ่งภายนอกนั้นเพิ่งมาปรากฏในเวลาจิตสงบนี้เท่านั้นถี่ยิบเลยกิเลสหนาธรรมต้องหนาซัดกันแล้วมีวันหนึ่งเวลาหนึ่งจนได้นั่งต้นไม้ภูเขาที่ไหนเย็นไปหมด จิตของเรามันว้าวุ่นขุ่นมัวตลอดเวลาจึงไม่ทราบว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนโลกกว้างแสนกว้างก็หวังความสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปที่ไหนมันก็ไม่มีเพราะใจมีแต่ความทุกข์ แล้วแสวงหาทุกข์มาเผาตัวเองอยู่ด้วยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มีแต่เรื่องความทุกข์ สุดท้ายก็ โลกกว้างแสนกว้างมันก็มารวมอยู่ที่หัวใจดวงเดียวคับแคบตีบกัน อั้นตู้อยู่ที่ใจดวงเดียวเป็นทุกข์ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนบางคืนนอนไม่หลับ ลองคิดมากๆนอนไม่หลับนั่นเห็นไหมล่ะมันกวนใจมันอยู่ที่ใจจำให้ดีนะนี่แหละพุทธศาสนา สอนลงที่ใจจุดแห่งมหันตทุกข์และจุดแห่งบรมสุขอยู่จุดเดียวคือใจนี้เท่านั้น เพราะงั้นจึงต้องสอนให้ชำระจิตใจอย่าไปชำระภายนอกไม่มีอะไรความหมายอันนั้นเพียงอาศัยไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นสิ่งภายนอก พอเยียวยากันไปขอให้ใจได้รับการบำรุงด้วยอรรถด้วยธรรมเถิดสิ่งนั้นจะไม่มากวนเราเลยมีแต่ใจไปเที่ยวกวนต่างหากนะพอใจได้อาหารหล่อเลี้ยงได้แก่ธรรมะเครื่องหล่อเลี้ยงให้สงบแล้วใจก็ไม่ดีดไม่ดิ้นมันก็ไม่ออกไปหาฟืนหาไฟก็ไม่ทุกข์ นี่ใจก็สงบเย็นเข้าเย็นเข้า นี่ลองความทุกข์ทั้งหลายที่ว่ามันมีอยู่ทางโน้นทางนี้มันมีจากใจนี่แหละไปเที่ยวคิดเที่ยวปรุงนะพอใจหดเข้ามาทุกข์ก็หดเข้ามา หดเข้ามาที่นี่ก็มีความสงบความสงบมันก็เป็นสุขแล้วสิ มันก็เย็นอยู่ที่นั่น อันนี้ก็ค่อยเด่นขึ้นเด่นขึ้นเออนี่ความสุขมันมันปรากฏที่นี่นะเนี่ยอะไรนะเริ่มเห็นแล้ว เราก็หามาแทบล้มแทบตายตั้งแต่วันเกิดมา มันก็ไม่เห็นความสุขที่เด่นชัด ที่ไหนนะเพิ่งมาปรากฏในเวลาจิตสงบนี้เท่านั้นนั่น เริ่มจับจุดได้ จากนั้นก็พยายาม ไอ้เรื่องเบื้องต้นที่เราฝึกหัดนี้ เรื่องของกิเลสนี้รุนแรงมากนะให้พี่น้องหลายจำเอาไว้นะ มันจะไม่ยอมให้ให้เราสงบ หรือเราคำบริกรรมคำนี้คำนี้มันจะคอยตีออกคำบริกรรมที่ เป็นเครื่องเป็นน้ำดับไฟคือไม่ให้ใจคิดมากนี่นะ คือคำบริกรรมนี้เอาไปทับไม่ให้มันคิดเรื่องกิเลสให้คิดเรื่องของธรรมคิดเรื่องของธรรมก็เป็นน้ำดับไฟสงบลงสงบลงทีนี้กิเลสมันตีออก มันอยากคิดอยากปรุงเป็นกำลังประหนึ่งว่าคับหัวอกคนนะฟังให้ดีนะคำนี้นะ คือมันดันเราถึงขนาดนั้นมันอยากคิดอยากปรุงโดยเสียถ้าเราคิดแล้วเหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้านะ คิดแล้วจม นั่นแหละทั้งๆที่คิดแล้วจมมันก็พอใจคิดเพราะกิเลสหลอกให้คิด อยากคิดอยากปรุง นี่เราก็บังคับเอาอย่างหนักเอามันจะคิดไปแค่ไหนเอาตั้งหน้าสู้ความอยากคิดที่นี่ด้วยคำบริกรรมของเรา เอามันอยากคิดมากเท่าไหร่ยิ่งใช้คำบริกรรมนี้ให้หนาแน่นเข้าถี่ยิบเลย ก็คำว่าถี่ยิบได้แต่สติจ่อปั๊บเท่านี้ เมื่อสติจ่อสติมีกำลังจิตก็คิดข้างนอกไม่ได้มันก็สงบสงบนี่ นี่แหละจิตเบื้องต้นที่ฝึกนี่ กระแสของความคิดปรุงนี่รุนแรงมากนะดังที่หลวงตาเคยพูดให้ฟังน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงนั่นคือคิด คิดปั๊บ คือตั้งสติปั๊บล้มผอยล้มผอยเพราะอำนาจของ อารมณ์ของกิเลสมัน ตบเลยล้มเลยคิดไปทางมันไปเงียบเงียบไปเลยนี่ มันรุนแรงขนาดนั้น แต่ยังไงก็ อย่าลืมว่าไม่มีอะไรเหนือธรรม เอากิเลสหนาธรรมต้องหนาซัดกันแล้วมีวันหนึ่งเวลาหนึ่งจนได้จะเห็นพิษภัยของกัน และเห็นคุณค่าของการฝึกทรมาน และสงบต่อไปก็เห็นไปเรื่อยๆแหละทีนี้พอจิตยุ่งเหยิงวุ่นวายเอ้วันนี้จิตจะมายุ่งมากต้องพักจิตไม่ได้ละเนี่ย มันเข้ามาพักจิตสงบ อารมณ์มันหนึ่งแล้วพอสบายแล้วที่นี่ประกอบหน้าที่การงานได้นั่นอย่างนั้นนะ นี่แหละการฝึกจิตเนี่ยที่ว่า จุด แห่งความทุกข์ทั้งหลายในสามเดือนโลกธาตุมาอยู่ที่จิตแห่งเดียว สุขทั้งหลายก็เหมือนกันมารวมอยู่ที่จิตแห่งเดียวนี่เท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ฝึกฝนอบรมจิตเราสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอาศัยเข้าไป อย่าลืม ลืมเนื้อลืมตัวก็แล้วกัน ให้พยายาม รักสงวนจิตใจของตนที่จะรับความสุขนี้ไว้ได้ ก็คือการรักสงวนจิตรักษาจิตแล้วความสุขจะเกิดขึ้นถ้าไม่รักษามีแต่ความทุกข์เผาตลอด เวลาฝึกไปฝึกไปนานเข้านานเข้าก็ฟังแต่ว่าฝึกไปเป็นไรอืมบำรุงรักษาจิตตลอดเวลาและนี่ข้าศึกศัตรูที่มันจะเกิดขึ้นภายในผลักดันให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็สงบตัวลงเพราะทำตีมันไว้ตีมันไว้ ต่อไปมันก็สงบ ทีนี้พอสงบ พอเป็นรากเป็นฐานแต่แล้วอยู่ที่ไหนสบายหมดนะ อยู่ไหนสบายเพราะจิตไม่คิดไม่ปรุงยิ่งกว่าทำไปทำ ทำงานตลอดเวลา คิดเช่นแล้วบริกรรมพุทโธก็ให้อยู่กับพุทโธ แล้วนึกคำบริกรรมใดให้อยู่กับนั้นด้วยสติด้วยสติ ต่อไปก็เย็นไปเรื่อยอย่างนี้ นี่เวลามันเย็นแล้ว จิตมีที่อยู่ที่อาศัยอยู่ที่ไหนสบายหมดนะ นั่งอยู่ต้นไม้ภูเขาที่ไหนเย็นไปหมดมันเย็นที่ใจ มันไม่ได้เย็นอยู่ที่อื่น นี่ให้จำไว้สำหรับ การ รักษาจิตใจเราต้องรักษาด้วยธรรม ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนอกนั้นไม่มีทาง เอาอะไรมารักษาชิบหายหมดเลย เหมือนเอาไฟจ่อเขาเชื้อไฟ เผาแหลกเผาแหลก เรื่องของจิตคิดนี่คิดเพื่อหาฟืนหาไฟเท่านั้น ต้องให้คิดทางด้านอรรถด้านธรรมซึ่งเป็นเครื่องเป็นน้ำดับไฟแล้วก็สงบเย็นเย็น แล้วเย็นมากเท่าไหร่ที่นี่โลกกว้างแสนกว้างจะมาอยู่ที่นี่นะความสุข ไม่อยู่ที่ไหนไม่อยู่เลย มาอยู่ที่นี่เอ๊ะอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ทีนี้พอความทุกข์ยิบยับขึ้นมานี่มันก็รู้ทันทีอ้าวนี่ความทุกข์ความทุกข์ขึ้นมากวนนี้แล้วขึ้นที่นี่แน่มันก็รู้ที่นี่อีกแล้วทีนี้มันก็ไม่ไปยุ่งกับอะไรภายนอกมันก็จ่อลงที่มันฆ่าศึกเกิด แล้วก็สงบลงนั่น มีวิธีการอบรม ให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ